คุณเป็นคนหนึ่งที่ขาดกาแฟไม่ได้ในตอนเช้าใช่ไหมคะ แล้วคุณเคยสงสัยไหมว่า วัฒนธรรมการดื่มกาแฟที่แพร่หลายไปทั่วโลกนี้ มีจุดเริ่มต้นมาจากที่ไหนกันแน่ คลิปนี้เราจะมาเจาะตำนานกำเนิดกาแฟค่ะ ตำนานที่เป็นที่รู้จักกันดีที่สุดบอกว่า การค้นพบกาแฟนั้นเริ่มต้นที่เอธิโอเปียค่ะ เมื่อประมาณคริสต์ศักราช แปดร้อยห้าสิบ มีเด็กเลี้ยงแพะคนหนึ่งชื่อคาวดี้ ได้สังเกตเห็นว่าฝูงแพะของเขาคึกคักเป็นพิเศษ และไม่ยอมนอนหลังจากกินผลไม้สีแดง จากพุ่มไม้พุ่มหนึ่ง คาวดี้จึงนำผลไม้นั้นไปให้พระสงฆ์ในท้องถิ่นดู แต่พระสงฆ์กลับโยนมันเข้าไปในกองไฟ โดยบอกว่าเป็นของจากปีศาจค่ะ แต่เมื่อผลไม้ถูกเผา มันกลับปล่อยกลิ่นหอมกลุ่นที่น่าหลงใหลออกมา พระสงฆ์จึงรีบนำเมล็ดที่คั่วแล้วมาชงในน้ำร้อน ซึ่งนี่คือกาแฟแก้วแรกของโลกที่ช่วยให้พวกเขาสามารถสวดมนต์ได้ตลอดคืนค่ะ จากนั้นวัฒนธรรมกาแฟก็ได้แพร่กระจายข้ามทะเลแดงไปยังเยเมน และกระจายไปทั่วโลกอิสลาม ก่อนจะเดินทางเข้าสู่ยุโรป และกลายเป็นเครื่องดื่มที่ปลุกความคิด และเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติทางสังคมในที่สุดค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ คิดว่าถ้าไม่มีแพะตัวนั้น โลกของเราจะค้นพบกาแฟได้ช้ากว่านี้หรือไม่ และกาแฟมีความสำคัญต่อความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์อย่างไรคะ